สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องของเล่นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นไดโนเสาร์เรียกว่าอะไรอ่ะอ่าพ่นพิษนั่นเองนี่อันนี้เป็นตัวสีแดงนะครับ เราเคยเห็นในหนังเรื่อง Jurassic World นะครับเฮ้ยมันมีหลายสีนะมันมีหลายแบบดูสินี่มีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ นี่เฮ้ยเราเคยมีเจ้าตัวสีเขียวนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะเอามาวิ่งพร้อมกันกับเจ้าตัวนี้นะครับอ่ามาเลยนะครับ เราจะแกะกล่องกันเลยนี่นี่ด้านหน้าเราซื้อมาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเอง มาเลยครับเอาออกจากกล่องมาเลยแทนแทนนี่แล้วเราก็ต้องทำการใส่ถ่านนะครับ ทั้งหมดสามก้อนนะครับ ใส่ถ่านเลย โอ้หนึ่งก้อน one two three นี่ใส่ถ่านเสร็จแล้วครับเปิดสวิตช์ว้าวดูสิเท่มากเลยนะเห็นไหมครับ นี่มาดูใกล้ๆครับ นี่มีไฟนะที่ครีบกับที่หูนะครับ มาเราเอาวิ่งกับไดโนเสาร์ตัวอื่นครับ นี่อ่าตัวนี้ถ่านหมดแน่เลยนะครับ อ่าไม่เป็นไรเราเปิดตัวอื่นก่อนนี่ตัวนี้นะครับแบคคิโอซอรัสนะครับ นี่อันนี้ก็ไดโนเสาร์สไปโนซอรัสนะครับ ว้าวนี่นี่นี่แบคคิโอซอรัสอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นไดโนเสาร์กินพืชนี่แล้วก็มีแก๊ง crocodile นะครับ นี่เป็น crocodile เอ้ยนี่ไทรเซราทอปเออนี่ครับมาแล้วครับเจ้าไดโนเสาร์ robot ไทแรนโนซอรัสนะครับนะครับอ่าวิ่งไปทางนู้นบ้าง อันนี้คือเจ้าเป็ดยักษ์นี่เอาอ่าไม่เป็นไร ดูตัวอื่นต่อสไปโนซอรัสสีเขียว นี่ zebra โอ้วิ่งเร็วมากแล้วนี่ก็ elephant นะครับ คือช้าง โอเคสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye